หนึ่งแต้ม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้ มีแดดแล้วครับ หลังจากที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาหลายวัน คลื่นลมก็ ไม่ work ด้วย ได้ฤกษ์ครับวันนี้ แต่ก็ <laughs> ฤกษ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น้ำออกขุ่นครับ วันนี้ก็เลยกล่าวว่า อาจจะต้อง เปลี่ยนจาก ตกหมึก มาเป็นหาปลาเก๋าแทน เดี๋ยวเราจะไปหาปลาเก๋ากันบริเวณ แนวโขดหินนู่นครับ ตอนนี้ก็ต้อง เดินอ้อมหน่อย แต่เดี๋ยวก็จะลองดูหมึกด้วยเผื่อฟุก เมื่อกี้ไปลองดูตรงบริเวณหลังป้ายแล้ว น้ำขุ่นเยอะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผน ขอเวลาเดินสักครู่ เดี๋ยวลองหมึกสักสี่ห้าไม้ ถ้าเงียบก็ ตั้งป้อมหาปลาเก๋า <laughs> ถ้าปลาเก๋าเงียบก็คลิปนี้ก็คง สั้นหน่อยนะ อันนี้ลองหมึกกันครับ เดี๋ยวปลาเก๋าเราต้อง เข้าไปใกล้ๆแนวอีกนิดหน่อย เข้าไปถึงบ้านมาเลย ดูน้ำ ขุ่นเยอะ สะดุดหินนังกึกเลย เบรกแน่นๆ ไม่ให้มุด โอ้ยทำไมน้ำตื้นอย่างนี้เลยเหรอ สะดุดหินมา อันนี้ไม่ใช่หิน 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 ไม้แรกกระโดดแล้วครับ หนึ่งแต้ม เฮ้ย แสดงวันนี้คิดถูกครับ เปลี่ยนแผนจาก หมึกมาเป็นไอ้เก๋า ไม้แรกก็โดนแล้ว <laughs> ไม้ต่อไปเงียบยาว เฮ้ย ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นนะ ใช้ปลั๊กเล็กๆครับ มันจะได้ดำไม่ ไม่ถึงหินมาก อ่าฮะ ตัวที่สอง ตัวนี้ย่อมกว่าเดิมหน่อย เก็บไว้ก่อน อ้าว <laughs> เอ๊ะ ดีเหมือนกัน ตัวมันเล็กไปหน่อย สะดุดหินมาเรื่อยเลย ต้องยกคันหนี เฮ้ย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  ขอไซส์สวยหน่อย เฮ้ยหลุด บางทีมัน เกี่ยวนิดเดียว แต่เราอัดเบรกสู้มันก็เลยหลุดง่าย แต่ถ้าไม่อัดเบรกสู้มันก็พาติดหิน ยอมให้มันหลุดดีกว่า พอตีห่างหินหน่อยก็ออกจะเงียบ ก็ต้อง <laughs> เสี่ยงในหินแล้วกัน เกี่ยวอะไรมาเนี่ย พานานะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากหาหมึกมาเป็นหาเก๋าบ้าง หืม หืมหืมหาเก๋า อีกหนึ่งหน่วย มีไซส์เดียวไงวะ โอ้ยแต่ว่า ตัวไม่ใหญ่มากเนี่ย <coughs> ลวกจิ้มแล้วไม่เหนียว แต่ตัวนี้เหมือนจะเล็กไปหน่อย เล็กไปหน่อยครับ เออที่จริงก็น่าจะเก็บไปนับแต้มก่อน ไม่อยู่ไม่อยู่ ปลาเก๋าเป็นประเภทโฉบเข้าถ้ำ ตีหัวเข้าบ้าน ขนาดเบ็ด สามทาง สองตาแล้วนะ <laughs> เออให้มันได้น้ำหนักอย่างนี้หน่อย หนึ่ง แหมวันนี้ได้ ตกปลาเก๋าเพลินแน่ แต่เวลาแกะต้องระวังนะครับเบ็ดยิ่งเบ็ดหลายๆตาเนี่ยมัน จับแน่นๆหน่อยระวังมันสะบัด หนึ่ง เฮ้ย <laughs> แถวนี้มีสายพันธุ์เดียวหรือไง ออกลึกหน่อยดิ ไอ้เก่ามันคิดว่า ลูกปลาที่ไหนเนาะว่ายผ่านหน้าบ้าน ชุบฮุบซะหน่อยนึง เป็นไงล่ะ ได้กลับไปแกงแน่แม่ง อืม หิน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 สะดุดหินมากึกกึกนี่ก็พยายามยกหลบหน่อย โอกาสติดเยอะเบ็ดสามทางสองตัว โอ้ย หลุดแม่ เดินในน้ำก็ ย่างเท้าให้มั่นคงก่อนนะครับแล้วค่อย <laughs> ค่อยขยับไปต่อเรื่อยๆ แนวโขดหินข้างเขาอย่างเงี้ย โอกาสได้ไอ้เก๋านี่ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยมัน เรียกว่ามาตกมันถึงหน้าบ้านเลย เฮ้ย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  อ่าอ่าอ่า อีกหนึ่ง ตัวเล็กไปหน่อย เปล่าหรอกหลุดมือ <laughs> คือมันมีเงี้ยงก็ไม่กล้ากำแน่น ข้อดีของการใช้เหยื่อปลั๊กมาตกปลาเก๋า ก็ <laughs> ไม่ต้องสร้าง action อะไรมากครับกรออย่างเดียว ไอ้เก๋ามันนิสัยมันดุอยู่แล้ว มันดุอยู่แล้ว เห็นไหม <laughs> อะไรผ่านหน้าบ้านไม่ได้หวดก่อน เก๋าประเภท ฮุบก่อนค่อยดูทีหลังว่ากินอะไรไป เสี่ยงครับเสี่ยง ตีเข้าตื้นเลย ตีเข้าตื้นตีเข้าตื้น มันถึงได้ตัว ตัวนี้เล็กไปหน่อย อืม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  หลุดครับ ไม่หลุดมานี้ไม่หลุด วัดปิวเลยไม่หลุด ช่วงนี้น้ำมันแพงครับ ไหนๆก็ขี่มาถึงนี่แล้วก็ ต้องให้ได้ตัว ไม่ใช่ว่าต้องให้ตัว ไหนๆขี่มา ถึงทะเลแล้วก็ต้องให้ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง เล็กไปหน่อย อือหือแต่กินเบ็ดแบบเนี่ยเนี่ยมันดิ้นอย่างเงี้ยต้องระวังครับ มันมีโอกาสที่มันจะสะบัดเบ็ดมา โดนเราได้ ตัวก็เล็กแม่มึงต้องให้ข้างล่างแกะอีก ดูเหมือนข้างล่างจะมีหอยเม่น <laughs> ดีนะใส่เป็นบูทมา อืม ไม่ได้ไม่ได้เราต้อง อืมทีที่สองอยู่ วันนี้นะนะจะไม่ได้ยินเสียงเบรกนะครับ <laughs> เปิดหวานไม่ได้ อืม มันโฉบแฟบแฟบแฟบ ไม่อยู่ ทีนี้ไม่เอ้ยทีนี้ เรียบร้อย เฮ้ยหมดแล้วอ่ะมันเงียบแล้ว เพิ่งจะได้ไม่ถึงสิบตัวที อืม อะไรวะ ที่เขาตื่นก็ได้ ก็เสี่ยวเหลือเกิน เงียบครับก็ขยับ แต่ว่าเหมือนปิดสวิตช์เลยอะ <laughs> บอปิดแล้วเหรอ เดี๋ยวให้นานาดูเหยื่อก่อน เนี่ยนะครับ เหยื่อปลั๊กขนาดเล็กเหยื่อลิ้นเนี่ย จะเบ็ดสามทางตัวเดียวหรือสองตัวก็ได้ สองตัวก็มั่นใจว่าติด ชัวร์หน่อย แต่เวลาแกะก็แกะยากกว่า ยังไม่หมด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  ไม่ให้มุด เราไม่ให้มุดต้องเชิดหัวขึ้นมา เออ ได้มาอีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่ถ้านะมีขายักษ์ก็ เอามาพายตกหมึกตกปลาได้ เฮ้ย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  ตกปลาเก๋าจะเป็นโรคชักกระตุก <laughs> เพราะระแวงครับ ไม่งั้นมันปล่อยไม่ได้ไงถ้าปล่อยมันปุ๊บมันก็เข้าหินทันที เข้าหินปุ๊บก็ จบกันเลย โอกาสขาดเยอะมาก ตัวนี้ก็ได้มา เกือบสิบตัวแล้วเหมือนกัน ให้ได้สักสิบตัวก่อนให้พอกับข้าวก่อน ลวกจิ้ม จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเบียร์สักขวดโอ้โหย หรือ นะนะคนไหน ถนัดซาชิมิก็ ก็ยังได้ ก็ยังได้ชิบหายแล้วเข้าหิน มันพาเข้าหินครับอุ้ยอ๋อดิ้นหลุดดิ้นหลุด เกือบไป โชคยังดีครับมันดิ้นหลุดออกมา เนี่ยเผลอไม่ได้เลยอ่ะเผลอปุ๊บเข้าหิน อีกหนึ่งครับอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอย่ามุดอย่ามุดอย่ามุดนั่นไงล่ะ มัวแต่โม้ หลุดหลุดหลุดดิ้นหลุดดิ้นหลุดโอเค มันนึกว่าเราปล่อยมันแล้ว เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยปล่อยไปก่อนเลย เพราะว่าอันตราย อีกหนึ่งยังไม่หมด <laughs> เดี๋ยวดูก่อนตัวแค่ไหนรู้สึกว่า ปลิวมาเลย รอดไปแล้วกันตัวนี้ นะ เริ่มเริ่มเงียบครับเริ่มเงียบ แต่วันนี้อุ่นใจแล้วครับได้ปลาเก๋าไปเป็นกับข้าวหนึ่งมื้อแล้ว หนึ่ง ยังดูยังได้อยู่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เอ้ยทำไมจะเงียบจริงแล้วครับ อีกสักสามสี่ไม้ไป วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในการพานานะมาตกปลาเก๋า ข้างหินเนี่ยบริเวณแนวเนี่ย ตกได้ตลอดเลย นานะจะใช้เป็นปลายางหัวจิกก็ได้ เป็น micro jig ก็ได้หรือจะเป็นเหยื่อปลั๊กเล็กอย่างนี้ก็แต่ที่ใช้อยู่นี้ก็ ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเหยื่อลอย <laughs> โอกาสติดหินมันก็จะน้อยกว่า นี่ครับบริเวณนี้ที่มาตก บริเวณ อ่าเขาเรียกว่าทะเลแหวก บางสะพาน ที่อ่าวบ่อทองหลาง วันนี้ก็ได้แต่เก๋าครับหมึกเงียบ <laughs> แต่ก็ถือว่าไม่แห้วนะได้เก๋าไปกินหลายตัวอยู่ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับเริ่ม ใกล้มืดแล้ว ยังไงก็ฝากนะนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ